เฮ้ยถ้ามันอย่างเงี้ย มันจะพอเหรอวะถามจริงเนอะโอ้ย เริ่มเห็นเกลือลางๆอุ๊ยอะไรอะ โอ้ยตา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 ยเข็มปิดเข็มปิดซื้อมาต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้ ใครอยากดูผม live stream สดมาดูได้ที่เพจชื่อ ThaNoT ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม UC PUBGMobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย 100% นะครับทางร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่ add ID Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ID กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ทางร้านนะครับปรับแพ็คให้คุ้มกว่าเดิมดูดิคุ้มจัดๆอ่ะโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ UC ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ยและตอนนี้ก็มีแพ็ค RP คุ้มๆด้วยนะทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยเฮ้ยดูดิคุ้มจัดไปดูกันเลยเอาละครับผมใครนะครับที่สนใจแพ็คแบบเติม UC คุ้มๆก็สำหรับการสุ่ม แก๊งสี่พยัคฆ์นี้นะครับแก๊งสี่พยัคฆ์ปิดวิญญาณมาทั้งตี้บอกเลยแล้วว่าโคตรเท่เลยถ้าได้ครบนะนี่เลยแพ็ค RichMan Shop เลยด้านนี้เลย ไปลุยเลยนะครับ ประเดิมก่อนไอ้ลุย ไอ้ โอ้โหมันไปเร็วจังวะ เอ้ย ถ้าสมมติได้ชุดเลยอ่ะ10กล่องแรกอ่ะ ได้ร่มมาก่อนอันนี้คือได้ร่มมาก่อนเบาๆคือแบบผมว่าต้องมาแล้วแหละ ไปอีก โอ้ ช้าๆหน่อยมองไม่ทัน
ขอให้ได้ชุดเขียวนะค่ะอยากได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ โห เฮ้ยถ้ามันอย่างเงี้ย มันจะพอเหรอวะถามจริงเนอะ ชุดเขียวชุดเขียวเท่านั้นผมเล็งชุดเขียวไว้ต้องชุดเขียวแล้วแหละ เฮ้ยไม่เอาล้มเอามาทำไมสองอันน่ะเขาใช้ล้มแค่อันเดียวก็พอแล้วไปอีกอุ้ย ระเบิดควัน คือระเบิดควันมันปาเป็นควันสีเขียวหรือเปล่าคือหรือมันแค่สวยเฉยๆมันปาเป็นควันสีเขียวหรือเปล่า แค่สวยโอ้ ทำไม มันควรจะเป็นสีเขียววะเหมือนควันพิษอย่างเงี้ยมันจะจับจ้าป่ะโอ้ ไป ชุดเขียว โอ้โหมี4ชุดขอได้สักชุดหนึ่งอะ อีก โอ้ย เริ่มเห็นเกลือลางๆชุดเขียวชุดเขียวชุดเขียวจงมาเพียงไปมันบั๊กเมื่อกี้มันบั๊กชัวร์เขียวมา เอ้ย เอ้ย ไม่โอ้โห อุ๊ยอะไรอะ เฮ้ยกระเป๋าเขียว เป็นไง ดูดิ คือ มาแล้วอะดูดิแป๊บเดียวมาแล้วกระเป๋าเขียวอะคือมันมาแปลว่าเซตเขียวมันจะมาครับอย่างเงี้ยใช่ปะ ไม่เกลือครับอย่างงี้ไม่เกลือแน่นอน มาต่อไปเลย ชุดเขียวมาไหนกระเป๋าก็มาแล้ว อีโอ้โหสโมกบ้าหรือเปล่าสองลูก โอ้ เอาสโมกมาทำอะไรเยอะแยะลูกเดียวก็พอแล้วเปล่ามันต้องได้เขียวดิ โอ้มันจะพอเปล่าวะ โอ้ โอ้ยตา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 ยเข็มปิดเข็มปิด อะไรวะเนี่ย เข็มจังวะ โอ้ โอ้ my god ซื้อมาม่าต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ย อย่าเพิ่งไปถึงเซตเขียวเลยตอนเนี้ยขอให้ได้แค่รถเขียวนะยังจะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหลมใหม่แล้ว แหม กดสักทีล้างดวงเหรอ กดล้างดวงไปก่อนไป ตาย สักหน่อย ชุดเขียวๆโอ้ระเบิดอีกแล้วมันเอามาทำไมเยอะแยะโอ้ คือจัดอ่ะ เฮ้ย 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 อุ๊ยอยากได้สีเขียว ไม่อยากได้สีขาวแต่ก็ได้มาก็ดีนี่ถือว่าดีที่ได้มานะ โอ้โหดูชุดดิ สีขาวว่ะ ใส่แล้วดูเป็นคนดีเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โอ้ไม่นะ มันไปไวจังวะ สงสัยไม่พอวายูซีแค่เนี้ย ชวนอะไรเยอะแยะ โอ้ โห เหรียญล้วนๆเหรียญล้วนๆเลยอ่ะโคตรน้อยอ่ะ ไปอีก เฮ้ย เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ย จะพึ่งชวนเดียวโอ้โห เนี่ยเพราะมีคนชวนมาตอนผมสุ่มไงก็เลยดวงไม่ดีอ่ะใครแม่งชวนมาอยู่นั่นแหละ โอ้ไม่พอสงสัย ไอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ ระเบิดควันมึงจะเอามาทำไมเยอะแยะวะถามจริงเถอะวะ มันปาได้เลย มัน เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวลองรับสิ ได้รถหรือยังวะเนี่ย มันยังไม่ได้รถวะผมต้องเติมเพิ่มว่ะ เฮ้ย ต้องเติมเพิ่มว่ะเอ้ยแม่งเกลือชิบหายเลยกล่องอะไรวะเนี่ย ถ้าคนแชร์ถึงสัก60เดี๋ยวผมเติมเพิ่มอีก 3,000 เลยอะ
A few moments later.
ฮัลโหลครับพี่ครับเอาแพ็คเดิมอะครับ อีกแพ็คหนึ่งครับผม ครับขอบคุณครับ คืออะไรอย่างงี้วะ เหรียญเยอะเกินไม่นึกว่านักกีฬาโอลิมปิกแล้วเนี่ย อุ้ยมาแล้ว UC มาแล้วเร็วจัดจัด UC มาแล้วครับเร็วจัดจัดไม่ต้องออกจากเกมด้วยดูดิเฮ้ยเนี่ยนี่เลยนะครับนี่เลยตัวเล็กๆคือตัวเล็กๆก็พอนะไม่ใหญ่มากนะครับนี่ ร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับ RichMan Shop ครับเติมเร็วเติมไวปลอดภัย 100% นะครับจะจัดเลยอะคุณจะจัดเลยอะไปต่อ โอ้ย เห็นเหรียญอะไรอย่างงี้รู้สึกไม่ดีเลย มาหน่อยเสื้อมาหน่อยสีเขียวสีเขียว ไอ้ แม่งเอ้ยเหรียญล้วนๆมันก็นักกีฬาโอลิมปิก คอยดู มัน โอ้ไม่นะ ชุดมาอีก อะไรวะ มันเกลือจังวะ โอ้โห ผมเอาชุดเขียวไม่เอาเหรียญเขียว โอ้ ตาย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 ไอ้เว้ย แม่งออกแต่เหรียญ โอ้ ดูดิ ไม่เอาเหรียญเว้ย เห็นแล้วท้อ อุ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยใครอะขึ้นบังเนี่ย อะไรเนี่ยหมวกอะไรวะ สวยเปล่าวะเดี๋ยวไปดูก่อน อะไรเนี่ยอุ้ยแต่เข้ากับชุดผมเลยว่า คนดีปอเทพบุตรนี่กลายเป็นปอเทพบุตรแล้วดูดิเป็นไง คนดีจัดอะใส่ชุดนี้คือแบบไม่ยิงใครเลยนะครับเดินจงกรมยาวๆเลยไม่ยิงใครชุดนี้เซตนี้คือแบบนักธรรมเลยเป็นนักธรรมเลย ไปต่อ อย่างเอ้ยกลายเป็นคนดีเฉยคืออยากได้สีเขียวมันออกแต่สีขาวมาดิไป let's go โอ้ ไอ้สัส มัน ช่วยเอ้ย ผมควรทำยังไงดีวะ ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้วะน่ะ คือผมอยากแลกรถมากกว่าวะเอารถหรือว่าอะไรดีวะ รถมันไม่มีในนี้อยู่แล้วแปลว่ารถมันกัดให้แลกเราก็แลกรถเลยแล้วกันนะ ไปจับจ้าไป ดูดิ โอ้ย มันเหมือนจะดีใจอะแต่มันก็ไม่ดีใจเท่าไหร่อะโอ้จ้าบจ้าบว่ะดูดิยืนแม่งคนดีจัดจัดคนดีจัดจัดดูดิข่าวจั๊ว ผมต้องไปสุ่มกระเป๋าเพิ่มว่ะ สุ่มต่อผมจงไม่เกลือสาธุเพียง ไอ้ เรายังเชื่อว่ามันไม่เกลือขนาดเรามาขนาดนี้นะ เรายังเชื่อมันไม่เกลือนะไปต่อไป ไม่ ไป ไปดิมาดิไม่มีอะไรเลยจริงของอ่ะเอ้ย กระเป๋านี่นี่กันกระเป๋าใบนี้นี่กระเป๋าใบนี้นี่กระเป๋าใบนี้เดี๋ยวนะนี่ต้องการกระเป๋าใบนี้เดี๋ยวผมเลื่อนก่อนกระเป๋าใบนี้นี่ นี่เลยกระเป๋าใบนี้เลยใช่ไหมกระเป๋าใบนี้เลยต้องการกระเป๋าใบนี้เท่านั้น นี่เลยต้องการกระเป๋าใบนี้ ไปต่อไป โอ้โห โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไป มีการเลือกเหมือนเลือกอะไรอะไม่ได้อย่างที่หวังสักอย่างแม่ง จะหลุด โอ้ยแล้วเปิดขวัญอีกแล้ว ไปอีกอย่าไปยอม ไม่ยอมอยู่แล้วไป โอ้ยตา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 ย อะไรครับเนี้ย หมดไปก็ต้องเยอะนะแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยอะเนาะโอ้ระเบิดควันอีกแล้ว ผมจะใช้ให้คุ้มเลยผมได้ระเบิดควันผมปาเลยไม่เก็บไว้ด้วยแม่ง ให้อยู่นั่นแหละระเบิดควันไหนโอ้ หัวร้อนแบบไม่ต้องโดนยิง อีก3 ครั้งไป ฮึบฮึบไปฮึบสวย ฮึบสวยสวย สวย โอ้สวย โอ้ เหรียญเยอะขนาดนี้โอ้ตายแล้ว กึบ ผมต้องกดแบบทีละครั้งดิไป9 ครั้ง2วันนี้ก็2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ได้เลยเลย รอบสุดท้ายกดแบบ10 ครั้งปึ๊บ สวย แม่ เกลือยันอันสุดท้าย แลกกระเป๋าเลยดีกว่าเนาะ กระเป๋านะใบไหนวะใบนี้ใช่ปะ เฮ้ยมันใช้แค่600เองอะไอ้เหี้ย จริงเหรอมันใช้600ว่ะ แล้วเล่นมาทำไมต้องเยอะอะ คือมันเหลือฟรีๆ400เลยอะ
More moments later.
เฮ้ยเป็นไอเดียใหม่ว่ะ เติมเนี่ยสมมติเรานี่ใช่ปะเอากระเป๋าเสร็จเติมเพิ่มไปหน่อยเอากระทะ นี่แหละนี่แหละโอเคเอาตามนี้ลองกดเล่นๆไปก่อนนะ ชุดสีขาวลองออกมาสิจะได้เอาไปแลกได้ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งสรุปแม่งไม่ได้อะไรสักอย่างกดไป มันอาจจะออกก็ได้กระทะ เราดูแบบนี้เลยไป หยุดช้าๆเฮ้ยหยุดหยุดไอ้ อุ้ย กระเป๋าออกเฉยกระเป๋าออก มีสิทธิ์ว่ะมีสิทธิ์ไม่ต้องเติมเพิ่มว่ะหุ้ยเอาว่ะ คำนวณปั๊บปั๊บปั๊บถ้า66อีกขาดอีกเท่าไหร่วะ19 19ออกมันต้องได้มันต้องได้เพียงขอแล้วอย่าเติมเพิ่มเลยเอาแค่นี้แล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะหมดเพิ่มวันนี้ไป ดียิ่งดีที่ออกมา6 เหรียญคูณ40 ดาวเป็นพี่จอยด้วยนะครับไปต่อ เอ้ย1 3 เหรียญ หยุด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 ไอ้ ไม่นะ ขาดอีก10 อันน่ะมีโอกาสสุ่มอีก3 ครั้งขาดอีก10 ชิ้น กระทะออกมาเลยจะได้จบจบ กระทะเพียง ไม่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  ขาดอีกไม่กี่ UC เองอ่ะ เอาไงดีวะ ไป หยุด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 ไม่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  เอาตายแล้วมันจะถึงได้ไงวะ ขาดอีกแค่10 ชิ้นอ่ะ เพียงเพียงไป เฮ้ย ต้องเติมเพิ่มกี่บาทวะ ผมสุ่มไปกี่ครั้งอ่ะมันสุ่มไปแค่นิดเดียวเองมันแค่8 ชิ้นเองอ่ะ แล้วผมต้องเติมกี่บาท ฮัลโหลครับ มันมีแพ็คที่สุ่มน้อยที่สุดเหรอพี่แบบมันขาดอีกแค่8 ชิ้นเองครับ ครับ ได้ครับพี่เอานั้นแหละครับ ครับผมครับ ดวงมันโคตรโคตรห่วยแตกอะวันนี้คือดวงมันแบบมัน โคตร พูดไม่ออกอะ มาแล้วผมว่าผมซูม2 ครั้งก็ได้แล้วแหละ ไม่ต้องออกนะชุดอะ ไป โอเค พอแล้วดีไหมควรจะพอแลกอันนี้ก่อนเลยแลกกระเป๋า ก่อนเลยครับนี่เปล่าวะถูกอันปะเนี่ยหมดเยอะต้องใจเย็นก่อนนะ แลกก่อนเลย ปึ๊บ เป่าหัวกระทะด้วย ลองดิลองดิ สวยขนาดไหนวะ กระเป๋าใบนี้ แม่งเอ้ยมือชาเฉยเลยว่า เป็นพระเทพบุตรแน่ เกลือจัดจัดเกลือจัดจัด